สวัสดีทุกท่านครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแรก ฉลองสตูดิโอใหม่นะครับ จัดห้องใหม่หมดเลยสำหรับ ถ่ายคลิปวิดีโอสำหรับ ถ่ายงานนู่นนี่นั่น โอเค วันนี้ก็เป็น วันเสาร์ วันเสาร์วันเด็ก มันต้องเสาร์ที่สองไม่ใช่เหรอ เออยังไม่ใช่ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเด็กแล้วกัน เพราะว่าใกล้จะถึงวันเด็กละ คำขวัญวันเด็กของผมก็ได้โพสต์ไปแล้วในเพจ ก็ไม่รู้ถูกใจใครหรือเปล่า แต่มันคือเรื่องจริงที่เราเจอมาตลอดปีแล้วกันเนาะ หนังสือการเลี้ยงลูกนะครับ มีคนเคยถามมา เล่มนี้เป็นเล่มที่ผมอ่ะอ่านมา อันนี้เขาทำหน้าปกใหม่ ชื่อเรื่องว่าเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้เป็นฆาตกร ของเอ่อสรจักรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ที่ดีเอาเคสของเด็กที่มันเป็นเด็กเปรตทั้งหลายแหล่เนี่ยว่าพ่อแม่เลี้ยงมายังไงเนาะ ก็เป็นตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงลูกนะครับ ซึ่งการเลี้ยงลูกจริงๆแล้วมีคนเข้ามา ถกเถียงตลอดเลย มาให้ทัศนะตลอดเลยว่าการเลี้ยงลูก กรรมพันธุ์ พันธุกรรม ดี เอ็น เอ กับการเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมมันมีผลต่อกันเท่าไหร่ คำตอบก็คือมีผลด้วยกันอย่างละครึ่ง แต่เราควรเทน้ำหนักไปที่การเลี้ยงดูมากกว่านะครับ เพราะว่าความผิดปกติ ทางพยาธิสภาพ หรือถ้าเกิดมาแล้วผิดปกติทางด้านพฤติกรรมและสมองเลยเนี่ย คุณโตมาด้วยสิ่งแวดล้อมแบบไหน มันก็จะไม่สามารถเปลี่ยนความผิดปกติของสมองได้อยู่ดี ดังนั้น เรื่องของ ดี เอ็น เอ พันธุกรรมเป็นความผิดปกติที่มาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งวิธีการเลี้ยง ไม่สามารถเปลี่ยนความผิดปกติของสมองได้ แต่ถ้าครอบครัวพ่อแม่ที่ใส่ใจพาลูกไปหาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าพาลูกไปตรวจเงี้ย เขาก็จะรู้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าลูกเขาผิดปกติยังไงนะครับ ส่วน สิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดูเนี่ยมีผล มากทีเดียวเลยสำหรับอุปนิสัยของเด็กที่จะโตมาเป็นเด็กเปรต เป็นเด็กนรก เป็นขยะสังคม มีหลายคำให้เลือก ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเรามาพูดเรื่องเคสเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดในประเทศไทยเนี่ย บางบางครั้งอ่ะกฎหมายมันต้อง มันต้อง พัฒนาเปลี่ยนปรับปรุงไปพร้อมๆกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วย อย่างเด็กทุกวันนี้โตเร็วมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ด้วยสาเหตุของโซเชียลมีเดียด้วย แล้วก็อาหารแปรรูปต่างๆที่ทำให้ระบบฮอร์โมนเนี่ยของเด็กก็อาจจะโตไวกว่าเด็กแต่ก่อน ซึ่งอาจจะเป็น Gen Baby Boomer Gen X Gen Y นะครับ เด็ก Gen Z หรือเด็ก Gen Alpha ก็จะ มีการเติบโตทาง ร่างกายอาจจะไวกว่า ตอนนี้อายุ สิบเอ็ด ก็อาจจะมีประจำเดือนและสามารถตั้งครรภ์ได้ละ สิ่งที่น่ากังวลก็คือกฎหมายมันยังโบราณอยู่อะ กฎหมายไม่ ไม่ได้ ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ อย่าง คดีอาญา คดีอาญาประเทศเราอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเด็กหรือเป็นเยาวชนก็อาจจะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษอยู่เนาะ แต่ว่าอย่างถ้าเราเอากฎหมายของประเทศอังกฤษมาดูนะครับ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย เด็กอายุ สิบเอ็ด ปีเป็นต้นไปนะครับ ต้องรับโทษทางอาญาเหมือนผู้ใหญ่ ฉะนั้นคดีที่มันสะเทือนขวัญทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็ควรจะต้องได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ อย่างเช่นคดี คุณป้าบัวผันหรือป้ากบเนี่ยที่เป็นผู้พิการด้านสติปัญญา แล้วก็เป็นคนที่เขา เหมือนคนที่เขาไม่เต็มอ่ะ คุณป้าคนนี้ก็โดนแก๊งลูกตำรวจนะครับ ลักพาตัวไปทำร้าย กระดูกหัก หลายจุดเป็นสิบสิบจุดเลยนะ แล้วก็เอาเก้าอี้เหล็กตีจนเลือดคั่งในสมอง แล้วก็คุณป้าเขาหนีลงน้ำ อีเด็กกลุ่มนี้ก็ตามไปกดน้ำจนป้าเขาเสียชีวิตเนี่ย คือเคสแบบนี้มันควรต้องใช้เกณฑ์การพิจารณาที่ เป็นพิเศษนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกณฑ์พิจารณาแบบเด็กได้ละ ฉะนั้นการเป็นเด็กเนี่ย ที่ ผู้ใหญ่ชอบคิดว่าเด็กจะถูกใช้เป็นเครื่องมือเนาะในการก่อเหตุอย่างเช่นส่งยาเสพติดแล้วก็ส่งของผิดกฎหมายต่างๆ เพราะว่ารู้ว่าเด็กอ่ะได้รับโทษน้อย นะครับ หรืออาจจะไม่ได้รับโทษเลยเข้าสถานพินิจก็ดูไม่ได้หนักหนาเท่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องถูกลงโทษใช่ไหม เราก็ต้องปฏิรูปกฎหมายหรือเปล่าในเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่า อ่ะในฐานะที่ผม เข้าไปเป็นกรรมการใน หลายๆชุดที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เด็กก่อเหตุแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุ สิบสี่ กราดยิงพารากอนนะครับ หรือว่าคดีต่างๆที่มีความโหดร้ายรุนแรงเกินกว่าอายุเด็กนั้นทั่วไปทำ ผมคิดว่าเด็กกลุ่มนี้ กฎหมายควรจะต้องพิจารณาให้เขาได้รับโทษเหมือนผู้ใหญ่ แล้ว เพราะว่ามันมีการกระทำผิดซ้ำซาก อย่างเด็กอายุ สิบสาม ที่ออกไปฆ่าคนเนี่ย ก็คือกระทำผิดครั้งแรกฆ่าคนตายนะอายุ สิบเอ็ด และอายุ สิบเอ็ด เนี่ยมันมันไม่ใช่ผู้ใหญ่ตามกฎหมายอะ คือบรรลุนิติภาวะมันอายุ ยี่สิบ เนาะ คืออายุเป็นเยาวชนก็จริง แต่ถ้ากระทำผิดรุนแรงสะเทือนขวัญสังคมแบบนี้ ควรจะได้รับโทษเหมือนผู้ใหญ่ หรือว่ายิ่งกระทำผิดซ้ำซากก็ควรจะต้องได้รับเกณฑ์การพิจารณาลงโทษไม่เหมือนเด็กที่กระทำผิดครั้งแรกนะครับ เอ่อ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะ ให้เด็ก ถูกจำคุกจนกว่าอายุจะ ครบ สิบแปด ปีใช่ไหมสุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็ส่งออกไปอยู่รัฐมณฑลรัฐอื่นนะครับหรือว่าให้ไปใช้ชีวิตใหม่ในชื่อใหม่ สุดท้ายแล้วมีเคสเด็กสองคนเนาะที่ เอาร่างของเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าตัวเองอะไปมัดไว้ตรงรางรถไฟแล้วแล้วให้รถไฟทับนะครับเคสนี้ก็โตมาเป็นคนที่กระทำความผิดซ้ำซากไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้นะหนึ่งในสองเนี่ยคนหนึ่งไม่สามารถแก้ไขสันดานพฤติกรรมได้เลย ฉะนั้นการลงโทษตามกฎหมายเนี่ยมันควรจะไปควบคู่ไปกับการ การวิจัยทางด้าน พัฒนาการทางด้านสมองวิจัยทางด้านการแพทย์ทางด้านพฤติกรรมทางด้านอาชญาวิทยาเพราะกฎหมายลำพังที่ไม่ได้รับการ ทำให้มันพัฒนาทันสมัยอ่ะมันก็อาจจะ ไม่ตอบโจทย์การลงโทษของผู้กระทำผิดสมัยนี้นะครับ วันเด็ก พอพูดถึงการเลี้ยงลูกเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ พ่อแม่คือของเล่นที่สำคัญที่สุดของลูกเนาะ อันนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วแล้วหลายๆครั้งนะครับผมพูดว่า มีเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงลูกได้นะ หรือว่ามีใจอยากเลี้ยงลูกอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีเงินก็ไม่ได้เช่นกันเพราะว่าการรับผิดชอบหรือการเลี้ยงเด็กมาสักคนหนึ่งเนี่ย มันก็จะ เป็นภาระผูกพันตลอดชีวิตของเด็กคนนั้นนะครับดังนั้นถ้าใครไม่พร้อมมีแต่เงิน เปย์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะคุณต้องมีเวลาให้ลูกด้วย หรือว่ามีเวลาให้แต่ไม่มีเงินไม่สามารถพาลูกไปรับการรักษาพยาบาลตามมาตรฐานไม่สามารถเข้ารักษา เอ่อ เขาเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานของเด็กได้เนี่ยคือถ้าคุณไม่มีเงินไม่มีเวลาไม่มีความรักไม่รู้วิธีการเลี้ยงลูกมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะมันต้องมีหลายหลายอย่างประกอบกันถึงจะมีลูกได้ ฉะนั้นใครที่ไม่พร้อมนะครับแต่ก็ยังรักสนุกเนี่ยผมก็แนะนำให้คุมกำเนิดนะ คุมกำเนิดเอ่อคุมกำเนิดไม่ใช่หน้าที่ของผู้ชายนะครับไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องคิดร่วมกัน ผู้ชายคุมกำเนิดใส่ถุงยางอนามัยหรือว่าจะทำหมันก็ได้ ส่วนผู้หญิงก็มีวิธีการคุมกำเนิดหลายแบบมากไม่ว่าจะกินยาฝังยาคุมหรือว่า เอ่อ กินยาคุมกำเนิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือวิธีการมันมันเยอะมาก การรักสนุกหรือการมีความสุขชั่วคราวมันมันไม่คุ้มนะต่อการ มีลูกโดยไม่ตั้งใจทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดมาโดยที่คุณไม่พร้อม หลายๆเคสนะครับที่ผมไปเข้าไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลในเรือนจำหญิงเนี่ยเรือนจำหญิงกลางเนี่ย มีคนคลอดลูกออกมาแล้วลูกไปทิ้งในขยะมีคนคลอดลูกแบบไม่รู้ตัวในห้องน้ำแล้วโยนทิ้งลงจากตึกอย่างเงี้ยคือหลายเคสมากที่เขา ที่เขาไม่พร้อมอ่ะ ฉะนั้น การให้ความรู้เรื่องการคุมกำเนิดก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความรู้ตั้งแต่ประถมนะครับไม่ใช่มัธยมเพราะว่ามัธยมอาจจะช้าไปแล้ว มีอะไรอีก การให้เกียรติหรือการคุมกำเนิดไม่ใช่หน้าที่ของการสอนลูกผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ คุณต้องสอนลูกชายคุณด้วย ไม่ใช่ ลักษณะนิสัยแบบว่า ไปโทษผู้หญิงอย่างเดียวเวลาผู้หญิง ตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจอ่ะ อันนี้ไม่ได้นะ ผู้ชายกับผู้หญิงต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ส่วนการเลี้ยงลูกแบบตามใจเกินไป แล้วก็ลูกนิสัยไม่ดีไปแล้ว ลูกม.ปลายไปแล้ว มาถามผมว่าทำยังไงดีลูกเอาแต่ใจตัวเองใช้เงินเปลืองมากเลย จะบอกเลยว่าการมาซ่อมแซมลูกตอนลูกคุณโตไปแล้วเนี่ย มันไม่ทันหรอกไม่มีใครช่วยได้ ทำไมคุณถึงไม่ขอความ รู้จากผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ก่อนลูกคุณจะผิดปกติ พอลูกคุณมันผิดปกติไปแล้วเลยช่วงวัยรุ่นไปแล้วมันก็สอนยากแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่สอนไม่ได้นะ แต่มันก็ใช้ความอดทนแล้วก็ ใช้เวลา ฉะนั้นการสอนลูกเนี่ยช่วงเวลาอะไร golden period เลยเนี่ย ช่วงสำคัญน่ะ คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึงป หนึ่ง ป สองเนี่ย คุณควรจะเลี้ยงลูกเอง แล้วก็ ให้เวลาเขาเยอะๆ อย่าคิดว่าจะมาให้เวลาชดเชยตอนลูกแบบอยู่ม.ต้น แล้วค่อยไปทำงานน้อยลง เอาเวลามาให้ลูกเพิ่มขึ้นตอนม.ต้นได้ไหม ไม่ทันนะครับ การเลี้ยงลูกครอบครัวเดี่ยวก็มีข้อดี ครอบครัวขยายก็มีข้อดี แต่การที่พ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก เอาปู่ย่า เอาลูกไปทิ้งไว้กับปู่ย่าตายายให้เขาเลี้ยงเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่อง generation gap หรือว่าช่องว่างระหว่างวัย ที่ทำให้ปู่ย่าตายายเนี่ยตามใจหลาน พอตามใจหลาน แล้วก็พออายุเยอะกว่าใช่ไหมนอนเร็ว ลูกหลานหนีออกไปเที่ยวตอนคืนก็ไม่รู้ ไม่ตามสอดส่องดูแล กลายเป็นปัญหาสังคม เด็กที่ออกไป ทำตัวเกเรตอนกลางคืนไปสร้างความเดือดร้อน สุดท้ายแล้วพอโดนจับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็บอกว่าจริงๆแล้วหลานฉันเป็นคนดี การเป็นคนดีต้องให้สังคมเป็นคนพูด ต้องให้คนอื่นเป็นคนชื่นชมหลานคุณไม่ใช่คุณพูดเองนะครับ ลูกฉันเป็นคนดีเนี่ย ไม่ไม่สมควรใช้เป็นข้ออ้างหรือทำเป็นแบบรู้ไม่ทันว่าลูกเป็นคนยังไงตอนกลางคืน แสดงว่าคุณ ไม่มีการมอนิเตอร์หรือสอดส่องดูแลลูก พูดย้ำอีกครั้ง สาม ข้อในการเป็นพ่อแม่ที่เลวหรือเป็นพ่อแม่ที่ไม่มีความรับผิดชอบ เราเรียกว่า bad parenting checklist นะครับ พูดซ้ำแล้วเป็น สิบ สิบ ครั้งก็จะพูดอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คุณล้มเหลวในการสอดส่องดูแลลูก คุณไม่รู้เลยว่าลูกทำอะไร คบใคร คบใครอยู่ เพื่อนสนิทลูกเป็นใครชื่ออะไร ลูกอยู่ไหนทำอะไรกี่โมง คุณไม่รู้ ข้อที่สอง คุณล้มเหลวในการค้นพบพฤติกรรมผิดปกติตั้งแต่มันเกิดขึ้นครั้งแรก เช่นลูกโกหกครั้งแรก แอบหนีออกจากบ้านครั้งแรก แอบใช้ยาเสพติด แอบสูบบุหรี่ครั้งแรก กินแอลกอฮอล์ครั้งแรก คุณไม่รู้เลย ว่ามันเมื่อไหร่ อันนี้มันก็สะท้อนถึงการไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล ถ้าใส่ใจดูแลแล้วคลาดสายตาแบบนั้นก็แสดงว่าคุณติดตามเขาไม่มากพอนะครับ ข้อที่สามครับ คุณลงโทษแบบไม่สมเหตุสมผล เด็กแต่ละช่วงวัยมีวิธีการลงโทษที่ไม่เหมือนกัน การเงียบใส่ไม่ถูกต้องนะครับ การเงียบใส่ถือเป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งในบ้าน เราเรียกว่า domestic violence ซึ่งบางคนเลือกที่จะโกรธลูกงอนลูกไม่พูดกับลูก ลูกก็จะสับสนว่าทำไมถึงไม่คุยกับเขา ดังนั้นลูกแต่ละช่วงวัยมีทั้งดุ มีทั้งทำให้ดู มีทั้งสอน มีทั้งการพูดคุย คุณต้องเช็คช่วงวัยด้วยว่าคุณสอนเหมาะ สอนและลงโทษหมดเหมาะกับช่วงวัยลูกหรือเปล่านะครับ การเลี้ยงลูกเนี่ยเราต้องดูวิวัฒนาการและพัฒนาการของลูกด้วย แล้วก็เรื่องความผิดปกติทางด้านร่างกายหรือทางด้านพัฒนาการทางด้านสมองเนี่ย พ่อแม่จะต้องดูอย่างใกล้ชิด ลูกอ่านหนังสือช้า ลูกพูดน้อย ลูกสายตาสั้น ลูกสมาธิสั้น อันเนี้ยคุณต้องดูอย่างใกล้ชิดว่าลูกคุณน่ะเทียบกับลูกคนอื่นแล้วช้าหรือผิดปกติไหม เพราะว่าบางโรคเนี่ยบางอย่างอย่างเช่นโรคโรค dyslexia นะครับ dyslexia หรือการอ่านช้าการสะกดคำประกอบคำช้าเนี่ยถ้ารู้ตั้งแต่เนิ่นๆนะมันจะมีวิธีที่เหมาะสมกับพัฒนาการลูกแล้วก็ทำให้ลูกคุณเรียนหนังสือได้เหมือนคนปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องรู้จัก แต่ถ้าคุณไม่สังเกตสอดส่องลูกเลยอ่ะกว่าจะรู้ว่าลูกสมาธิสั้นกว่าจะรู้ว่าลูกเป็นโรคต่อต้านสังคมเป็น hyper ลูกก็โตแล้ว ไม่ทันแล้วนะครับฉะนั้นสอดส่องดูลูกอย่างใกล้ชิด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพอจะนึกออก ในวัน ในเนื่องในวันเด็กที่จะถึงนี้แล้วกันนะครับเรื่องการเลี้ยงลูก เลี้ยงอย่างไรได้อย่างนั้นผลไม้พิษเกิดจากต้นไม้พิษนะครับถ้าลูกคุณนิสัยไม่ดีไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเองนะครับอย่าโยนความผิดให้คนอื่นอย่าโยนความผิดให้โรงเรียน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเด็กเนี่ยจะอยู่ที่บ้านสิบหกชั่วโมง อ่าไม่ต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนประมาณแปดชั่วโมงเท่านั้นเองฉะนั้นอย่าคิดว่าฉันเลี้ยงลูกยังไงก็ได้โยนให้เป็นความรับผิดชอบของครูและโรงเรียน ผู้ปกครองพ่อแม่และครูโรงเรียนจะต้องร่วมกันสร้างเด็กคนหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนหนึ่งเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องไวๆที่นึกนึกออกเรื่องการเลี้ยงเด็กเนาะโตมายังไงไม่ให้เป็นเด็กเปรตนะครับ สำหรับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับสุขสันต์วันเด็กนะครับ